うん。お、髪の毛ちょっと右左が違うのかな。うんうんうん。お、座っても座れないと。 <laughs> 何これ。ちょっと髪の毛がもう、うん。โอ้ ผู้ใดน้อมากดเลิฟให้หนึ่ง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเลิฟ <laughs> เปลี่ยนสีผมใหม่ได้นี่ <laughs> เปลี่ยนสีผมใหม่เบิงสีผมมัน เปลี่ยนเป็นสีทอง <laughs> อาล่ะ คุณบุญช่วย สวัสดีค่ะ สบายดีเนาะ สดตั้งนานแม่นบ่เห็นกันเลย หายไปเลย <laughs> หายไปนานบ่ได้ไลฟ์สดนะคะ พอดีบ่ค่อยสบาย <laughs> บ่ค่อยสบายเนาะ ไม่สบายทั้งกาย ทั้งใจ ทั้งจิตใจ <laughs> ไม่เห็นไลฟ์สด แม่นบ่ได้ไลฟ์สดตั้งนานบ่สบายนะคะบ่สบายบ่สบายทั้งกายทั้งใจ <laughs> โลกใบนี้ไม่มีสีชมพูอีกแล้ว <laughs> สมัยแต่ก่อนเนาะ บอกว่าโลกใบสโหนกำลังเป็นโลกสีชมพูนะ <laughs> แต่โลกสีชมพูมันหายวืบวาบไปแป๊บเดียว <laughs> เร็วเร็วเร็วเหมือนพริบตาเดียวเนาะ โอ๊ยเมื่อยมื้อนี้ก็เมื่อยเมื่อย ไปยิมมาพี่น้อง ไปออกกำลังกายแล้วก็ไปเดินสวน ไปถ่ายรูปเครื่องบินมา ไปยิม ตอนนี้กำลังลดเนาะ ไปยิมนี่ คนอื่นเพิ่นลดแต่สโหนบ่ลดแหม เหมือนกับว่าไปยิมแล้ว ไปออกกำลังกายแล้วว่าสิลดแต่บ่ลด หุ่นก็เลยว่าเป็นเหมือนกับว่า <laughs> อิหยัง <laughs> ヒロさん50人。 <laughs> ハロー。こんにちは。こんばんは。こんばんは。元気ですか？ <laughs> よろしくお願いします。佐野です。タイから来ました。佐野です。 <laughs> ニックネーム。ニックネーム。うん。みんな呼ぶはノー、ノー、ノー。佐野だからね。ほんと、自分の名前。名字じゃないよ。名字じゃない。名前、佐野。佐野。みんな呼ぶときは、ノー、ノー。 <laughs> ね。ว่าเป็นโลกสีชมพู เป็นโลกสีชมพู โลกสีชมพูมันหาย <laughs> มันกลายเป็นสีน้ำตาล โลกกลายเป็นสีน้ำตาล สีชมพูมันจางหาย มาแป๊บเดียวก็ไปวืบ <laughs> มาแป๊บเดียวไปซ้ำ โอ๊ยเนาะ มาก็มาเฮ็ดให้เราตกใจ <laughs> แต่ก็คือว่าไปออกกำลังกาย ไปยิมนี่ ว่าสิลด ก็คือว่าเหมือนกับว่าหุ่นมัน เขาเอิ้นแบบใดนะ <laughs> มันบ่บาง หุ่นแบบว่ามันมีสัดส่วน มันมีสัดส่วนก็มีสัดส่วน แต่คือเหมือนกับว่าเนื้อ อิหยังเขาเอิ้น ไขมันเรานี่มันเป็นกล้ามเนื้อ <laughs> กลายเป็นกล้ามเนื้อ อธิบายบ่ถูก อธิบายบ่ถูก <laughs> ผมก็ไปเปลี่ยนสีใหม่เด้อ เป็นสีน้ำตาล ดีบ่ผมทรงนี่ แล้วก็ไปตัดผม ไปตัด แล้วก็ให้เพิ่น <laughs> มันร้อนน่ะนะ มันร้อน บ่ได้ไปตัดผมมา 4 เดือน 5 เดือนละมั้ง พุ้นล่ะ จ่งอีกหน่อยเนาะ ประมาณ 2 เดือน 3 เดือน ถึงไปให้เพิ่นตัดใหม่ เพิ่นให้เพิ่นตัดใหม่ให้ นั่นล่ะ あ、どこ行くの？パパ。何借りるの？ <laughs> เพิ่นเว้ากับลูกเพิ่น スリッパどこ行くの？ พ่อบ้านมาแล้ว พ่อของลูกเพิ่นกลับมาแล้ว <laughs> พ่อของลูก เว้าค่อยๆ เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน パパどこ行くの？
พ่อของลูก พ่อของลูก เว้าเบาๆ เดี๋ยวเพิ่นสิได้ยิน <laughs> เว้าภาษาอีสาน เว้าภาษาไทย เว้าภาษากลาง เพิ่นก็ฟังออกเนาะ จักสิเว้าภาษาอิหยังให้เพิ่นบ่เข้าใจนะ เวลาเราเว้ากัน <laughs> สินินทาพ่อของลูกบ่ได้เดะ เขาฟังออกอะนะ ภาษาอีสาน ภาษาไทย ภาษากลางเขาก็ฟังออก เราเว้าอิหยังบ่ได้เลย <laughs> จะออกไลฟ์สดนี่เว้าบ่ได้เลย ถ้าหากสิเว้าต้องให้เขาไปเฮ็ดงานก่อนถึงเว้าได้ เพราะว่าเขารู้เบิด <laughs> เขารู้เบิดนะ โอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ไปออกกำลังกายเมื่อยเมื่อย แล้วก็ไปเดินสวน ไปแล่นถ่ายรูปเครื่องบิน แต่มีแฮง มีแฮง สวนนั่นที่สโนไปเดิน แล้วก็ไปถ่ายดอกซากุระ เพิ่นโลนเบิดแล้วเด้อ ดอกซากุระ ดอกซากุระเพิ่นร่วงเบิดแล้ว แล้วก็ใบเพิ่นออกมาเต็มเลย แล้วก็ดูสดชื่น สดชื่น ดูแบบว่าเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติ ต้นซากุระเพิ่นออกใบสีเขียวเต็มเลยแหม มองไปทางใดก็งาม มื้อนี้ไปสวนก็มีแฮง มีแฮง เพราะว่าบ่ได้ไปสวนนานแล้วเดะ ตั้งแต่ไป เขาเอิ้นว่าอิหยังอะ บ่แม่นว่าไปงมงาย ไปติดใจฟิตเนส ไปติดใจยิม ไปแต่ยิมทุกมื้อ บ่ได้ไปสวนเลยพักนี้ ตั้งแต่ไปฟิตเนสบ่เคยไปสวนจักเทื่อเลย หลายอาทิตย์แล้ว จะเป็นเดือนละมั้ง นั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้เป็นแบบว่า อ๋อ ไปยิม โอ้ สงสัยไปเดินสวนจักหน่อยนะ อยากได้รูปถ่ายจากเครื่องบินน่ะนะ ก็เลยไป ไปแล้วก็มีแฮง มีแฮง <laughs> มีแฮงหู มีแฮงตา เพราะว่าสวนสาธารณะเพิ่นก็เปลี่ยนไปแหม งามงาม มื้อนี้บ่ได้เอาข้าวไปกินดอก เพราะว่าไปสวย บ่าย 2 บ่าย 2 ไปถึงพุ้นบ่าย 2 20 นาทีเนาะ มื้อเช้านี้ ไปยิมประมาณ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง ยังวะ มีแฮง บ่สบายนะ ไปให้น้ำเกลือมา <laughs> ไปให้น้ำเกลือมาสองกระปุก <laughs> กระปุก เอียว กระปุกที่สามนี่รออยู่ข้างหน้านี่ <laughs> เนาะ เพราะว่าอิหยัง เป็นเลือดจาง วิงเวียน เขาบอกว่าขาด เขาเอิ้นอิหยังล่ะ เป็นเลือดจาง ถ้าหากเราเป็นเลือดจาง เฮาสิวินน่ะนะ นั่นล่ะ <laughs> <laughs> ก็เลยว่าตั้งแต่ไปให้น้ำเกลือมาก็เลยเพิ่งไปสวน ไปให้น้ำเกลือมาสองกระปุก แล้วเดือนนี้ประมาณวันที่เท่าใดล่ะ ประมาณสิ้นกลางเดือนนั่นล่ะไป กลางเดือนสิไปตรวจเลือดอีก นั่นล่ะ <laughs> ไปตรวจเลือดอีกว่าเลือดเป็นจั่งใด เป็นเลือดจาง เป็นเลือดจางนี่อดข้าวบ่ได้เด้ เขาบ่ให้อดข้าว เดี๋ยวก็สิวิงเวียนอีก <laughs> สิเข้าโรงพยาบาลอีกเด้ เนาะ มื้อนี้เป็นจั่งใดน้อบ้านเฮา ที่ญี่ปุ่นก็อากาศ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว ยังบ่ทันเข้าหน้าร้อนอีหลีเนาะ เพราะว่าตอนกลางวันนี่ร้อนอยู่ แต่ตอนเช้ากับตอนแลงหั้นน่ะ รู้สึกว่าจะหนาว ลมเย็นๆ จั่งใดบุ ต้องเอาเสื้อกันหนาวไปนำ เสื้อกันหนาวแบบว่าบางๆ เนาะ ตื่นเช้ามาก็รู้สึกเย็น แลงมาก็รู้สึกว่าเย็นหนาว อากาศร้อนแต่ตอนเที่ยงเท่านั้นล่ะ เพราะว่ายังบ่ทันเข้าหน้าร้อนนี่ เข้าหน้าร้อนอีก เดือนนี้เดือน 5 เนาะ 6 7 อีก 2 เดือน อีก 2 เดือน ประมาณ 2 เดือน 3 เดือนก็เข้าหน้าร้อนล่ะ ยังบ่ทันร้อนเลยดำแล้ว ดำเพราะว่าเป็นคนที่ผิวดำง่าย มื้อนี้ก็บ่อยากไปตากแดดดอก เพราะว่าไปเฮ็ดผมมาใหม่ เพิ่นบอกว่า สีผมนั่น ถ้าหากไปตากแดดแล้ว สีผมเฮามันสิเสียเร็ว แล้วมันก็สิเปลี่ยนสีเร็วนะ ก็เลยว่าบ่อยากไปตากแดดปานใดดอก ก็เลยว่ามื้อนี้แดดอ่อนๆ ก็ไปสวน ไปถ่ายคลิปเครื่องบินนั่นล่ะ <laughs> อยากได้คลิปเครื่องบิน มื้อนี้เครื่องบินบินต่ำๆ ถ่ายได้อย่างดีเลยมื้อนี้ ถูกใจ 10 นาทีแล้ว ไปก่อนเด้อเพื่อนๆ 11 นาทีแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับฟังมาย้อนหลัง ขออนุญาตลงก่อนนะคะ สิไปนอนแล้วล่ะ <laughs> สิไปนอนพักผ่อนแล้ว <laughs> เมื่อยแข้งเมื่อยขา เมื่อยแข้งเมื่อยขา ไปสวนมาก็สิไปนอนแล้วล่ะ สวัสดีเด้อ ฝันดีนะคะ สิไปนอนละ 6 โมงแลงแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ